ก็ยาวเลย ที่เก่าๆพยายาม ทุกวันนะ เอายัง ก็จะมี ใช่ไหมหัวหน้าจะต้อง วิจัยพัฒนาทุเรียนที่ ลดเบาหวาน ลดน้ำตาลลดได้เหมือนเหมือนข้าวอ่ะนะวันนี้ไทยกำลังเดินหน้าเรื่องนี้อยู่นะสิทธิประชน ในการประกอบการธุรกิจต้องรับผิดชอบ อันนี้คือสิ่งรัฐบาลที่เน้นย้ำอย่า นายกเขาแน่นอน
ขอบคุณครับ
ขอค้า อย่าโยนอ่ะมานี่ อย่างที่ไม่จำเป็นนะพอได้แล้ว สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ยุ่งอยู่คดีอะไรก็ อะไรก็ได้ที่ผลไม้ไทยชอบทุกวัน เข้าใจเปล่า